สวัสดีครับ นี่เรามาดู ไททัน ปี54แก๊สโรงงานนะครับ น้ำมัน ระบบแก๊สทำงานได้หมดนะครับ ใช้ทั้งสองระบบปกติ รถเดิมๆ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีไอ เดิมๆนะครับ ใช้ก๊าซนะครับคันนี้ CNG ภาษี67บางๆเดิมๆ ทะเบียน101 CNG คัสซีสวยนะครับ คันนี้ตั้งไว้อยู่ 62,000 บาทนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น วิ่ง 239,000 กิโล ราคานี้นี่โอ้คุ้มนะครับ ตรงประตูยังเดิมๆยางก็พอใช้นะครับ นี่นะครับ ใช้สองระบบมี แก๊สก็ได้น้ำมันก็ได้เดี๋ยวจะไปลอง ใช้ก๊าซก่อนครับ ตอนนี้ใช้ก๊าซ อันนี้ น้ำมันปุ๊บ น้ำมันมันจะเร่งดีกว่าแก๊สนะครับ นี่ โอ้ เร่งดีกว่ากันครับมาใช้แก๊ส มันจะตัดปกติเลยนะครับ นี่นะครับ CNG เล่มชุดโอนครบ เดี๋ยว ลองปิดแล้วก็สตาร์ทใหม่ เครื่องดีนะครับ ปลายไม่มีขวนนะครับ ยางอะไรมีครบ โอเคนะครับ 62,000 บาทนะครับคันนี้ปี54โอเคครับ รถอยู่มหาสารคามนะครับอำเภอแกดำ ยังไงสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 088-532-9282 นะครับ 088-532-9282 นะครับ โอเคครับ